อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้า ตัวนี้ครับ elephant หรือเรียกว่าเจ้าช้างช้างตกมัน ไม่ใช่ครับ อันนี้มันเป็นเบบี้อยู่ อ๋อทำไมกระพริบวะ ตัวนี้ก็คือ frog นี่ Brachiosaurus สองตัวเลย โอ้ตัวนี้สุดเฟี้ยว เราบอกเลยว่าเฟี้ยว เฟี้ยวจัดถ้ามาวิ่งคู่กัน ไป เหมือนเป็นพี่น้องเลย แล้วก็ตัวนี้ คิงคอง โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย